ขายของยากมากเลยลูกเอ้ยกินก็ลำบาก
โอ้โห ต้องบอกว่าแผลเนี่ยบริเวณที่คอปรากฏว่าถูกแทงพี่กาย
แทงสามแผลน้องอาม
สามแผล
มีการเล่นพนันออนไลน์และติดงอมแงมคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นเหตุให้ว่ามันเนี่ยเอาทองไปจำหรือแม้แต่จะปล้นฆ่าน้องสาและทีนี้มันน่าต้องข้อสังเกตจริงๆเลยว่าคนในบ้านเนี่ย
อืม
ไม่รู้เลยเหรอ
อืม
ไม่รู้เลยจริงๆเหรอสืบเสาะเจาะข่าววันนี้ครับผู้ชมเรียกว่าอัดแน่นด้วยข้อมูลนะฮะเป็นคดีที่เรายังตามกันต่อน้องอาร์มเรียกว่าเป็นคดีของไอ้นายได้ลงมือสังหารโหดน้องสานะผู้ชมอย่างโหดเหี้ยมวันนี้เนี่ยสืบเสาะเราได้ข้อมูลบางอย่างที่ต้องบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมอันเลวร้ายของไอ้นายหรือเปล่าและมันจะเป็นเหตุการฆาตกรรมสุดโหดครั้งนี้หรือไม่
อืม อืม
เรียกว่าข้อมูลที่ได้มาแล้วก็คลิปที่ได้มาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะบ่งชี้อะไรหรือไม่และก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งน้องอาร์มเป็นเรื่องของแม่ค้าสาวเธอเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเสียทั้งเงินและก็เสียทั้งร่างกายคือมีการเปลือยกายให้เขาเนี่ยได้เห็นนะฮะการเปลือยกายครั้งนี้เนี่ยเสียรู้มิจฉาชีพหรือไม่สูญเงินไปกว่าสามล้านคุณผู้ชมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเรียกว่าเป็นประเด็นโซเชียลน้องอาร์มเป็นเรื่องของ
อืม อืม
เจ ดีที่มันผุดขึ้นมาและในโลกโซเชียลมีการถกเถียงว่าเห็นหน้าเด็กวันนี้ทีมข่าวเราลงไปพิสูจน์ต้องบอกว่าคำตอบที่ได้เนี่ยขนลุกเหมือนกันน้องอาร์มเรียกว่าวันนี้เริ่มกันก่อนน้องอาร์มที่คดีของไอ้นายเรียกว่าวันนี้เนี่ย
อืม อา อืม
โอ้โหมันยังลอยนวลและมีกระแสข่าวลือว่าไอ้นายเนี่ย ฆ่าตัวตายแล้วหรือเปล่าต้องบอกว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้เนี่ยยังไม่ยืนยันนะคุณผู้ชมเป็นเพียงแค่ข่าวลือก่อนเรียกว่าช่วงค่ำๆวันนี้เนี่ยก็น่าจะได้ความคืบหน้า
อืม อา อืม คือตอนต้องต้องบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่าไอ้ข้อมูลหลักฐานที่ออกมาเนี่ยตอนนี้มันมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะตัวของไอ้นายเองเนี่ยมันลงมือคนเดียวหรือไม่นะครับในการที่จะเอาร่างผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่น้ำหนักเยอะเหมือนกัน
อืม อืม ห้าสิบห้าโลอ่ะ
อุ้มไปนะครับแล้วก็เอาไปโยนลงบ่อบริเวณท้ายวัดเนี่ย
อืม อืม
ทำคนเดียวได้จริงหรือเปล่าวันนี้เนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับไปดูที่
อืม
ข้อมูลแรกกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่าตำรวจนะครับมีการไปขออนุมัติหมายจับจากศาลนะครับ
ครับ
ให้ออกหมายจับตัวของไอ้นายนะครับในข้อหากระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพนะเพื่อปิดบังการตายรวมไปถึงลักทรัพย์ในเวลากลางคืนด้วยครับ
อืม
ข้อมูลล่าสุดวันนี้นะครับอย่างที่พี่กายบอกว่าตำรวจนะครับมีข้อมูลแล้วก็การแกะรอยของนักข่าวโดยเฉพาะช่องแปดนะพี่กายนะต้องชื่นชมเขาเพราะว่าเขาไปเจอศพนะครับแล้วก็แกะรอยไปเนี่ยจนไปเจอว่าแหล่งกบดานของตัวไอ้นายเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับมันไปหาญาติเมียเก่ามันที่นั่นพี่กาย
อ่าต้องให้เครดิตเขานะ อืม อืม อ่า
และต่อมาคือผลชันสูตร
ผลชันสูตร
โหเมื่อวานนี้ผลชันสูตรออกมานะโอ้โหต้องบอกว่าแผลเนี่ยบริเวณที่คอปรากฏว่าถูกแทงพี่กาย
โหดมากอ่ะ แทงสามแผลน้องอาม
สามแผลและปากเนี่ยฉีก
โอ้โหคือมันแทงแล้วปาด
อืม
คือมันโหดเหี้ยมมากเลยนะไอ้นายแล้วต้องบอกว่าพฤติกรรมของมันน้องอามเป็นพฤติกรรมที่เป็นคน
อืม
ติดยา อันนี้นะผู้ชมเราได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของน้องสานะมีการเล่าให้ทีมข่าวเราฟังว่า
อ่า
ไอ้นายเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันจะดูเป็นคนเงียบๆมันดูเป็นคนเงียบๆขรึมๆไม่มีการแสดงออกอะไรแต่ปรากฏว่าไอ้นายเนี่ยคุณผู้ชมพฤติกรรมในอดีตเนี่ยมีการติดยาเสพติดเนี่ยอย่างหนักเลยนะคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นเหตุให้มันเนี่ย
อืม
คลั่งขึ้นมาหรือเปล่าอยากยาหรือเปล่าต้องบอกว่าไอ้นายเนี่ย
อืม
อายุยี่สิบเจ็ด เป็นคนไทยนะคุณผู้ชมบอกก่อนว่านายเนี่ยเป็นคนไทยส่วนน้องสาเนี่ยเป็นคนพม่า ปรากฏว่าพฤติกรรมมันเนี่ยโอ้โหเรามาไล่เลียงคุณผู้ชมเราไปเริ่มที่คุณแม่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมข่าวเราได้มีการไปพูดคุยกับคุณแม่เนี่ย
คุณแม่แย่แล้วนะพี่กายเพราะคุณแม่เนี่ยทำมาหากินโดยการค้าขาย
ใช่
พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคนในชุมชนเนี่ยรับไม่ได้เลย
รับไม่ได้คือเหมือนสาปแช่งเลยสาปแช่งเหยียดหยาม
ตราหน้าเลยนะอ่า
ถ่มน้ำลายใส่แม่บอกอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยได้ไปเปิดใจไปที่ประเด็นแรกก่อน
อืม
ประเด็นเรื่องลูกเนี่ยยังหนีหัวซุกหัวซุน แม่มีการพูดนะคุณผู้ชมว่า อยากให้ลูกเนี่ยมอบตัวคืออยากเห็นลูกเนี่ยเป็นๆคือยังอยากให้ลูกมีชีวิตอยู่และหากว่าลูกเนี่ยต้องมาติดตารางหรือว่าติดคุกเนี่ย ก็ไปเยี่ยมได้เพราะต้องบอกว่าบ้านเนี่ยมันไม่ไกลจากเรือนจำหรือว่าคุกคือแม่เนี่ยไปเยี่ยมอยากให้ลูกเนี่ยมอบตัวเผื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยได้อภัยโทษหรือว่าลดโทษเนี่ยอนาคตอายุ
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ กลับมาเลี้ยงลูกตัวเองเพราะแม่เนี่ยก็มีการพูดนะว่าตนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนอะเราลองไปฟังเสียงแม่ดูครับ
บีบออกคนเป็นแม่นะบีบถึงอายทุกสิ่งทุกอย่างนี่ถ้ามันดีถ้าแรงไม่ออกเลยนี่
ครับ
ถ้ามันอยากให้ลูกกลับมานี่นี่ถ้าว่ารู้ว่าอยู่แค่แค่นี้ถ้าเมื่อนี้ไปเอาไปรับมาเอง
ซึ่งตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้เลย ถ้าเกลียดมากเลยเดี๋ยวนี้
เป็นห่วงลูกมั้ย
เป็นห่วงมากมากสุดๆเลยเพราะว่าล้านเราก็ต้องรับผิดชอบกลับมานะลูกนะ
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราทำจริงเราก็
จ่าย
เราก็รับโทษไปเสีย
ถ้าลูกทำผิดจริงนะลูกติดร่างลูกยอมรับความผิดที่ลูกทำ ลูกต้องมามอบตัวนางน้อยๆลูกก็ยังอยู่ในร่างแม่ก็ยังบายใจนี่อยู่แค่ๆไม่ใช่ไกลนี่แม่ไปเยี่ยมได้
ยังมีชีวิต เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเลี้ยง
ใช่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นเลยยังได้มีโอกาสออกมาได้เลี้ยงลูกต่อไปนี่วันนี้นะน้องค่ายนมมัดนะแต่ว่าพี่คนนอกไม่มีใครมานั่งเลย
ทำไมอ่ะ
มันมันซื่อนะบางที
อ๋อเขาเขาเขากลัว
กะ ใช่เขากลัวเขาคอยเราแวงเราไปกันนั่นเลย นี่น้องค่ายได้ไม่ใจตึ้งท้องรอยที่ในวันนี้
แต่ แต่แต่แม่อยากบอกได้ไหมว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกับเราคือเป็นเป็นพฤติกรรมของลูกไง
ใช
มัน่ไม่ได้เกี่ยว
ค่ะมัน
อยาก
มันมัน
อยากให้แม่ได้บอกยังไงบ้างนี่ตอนนี้ขายของลำบากเลยเหรอ
ขายของยากมากเลยลูกก็กินก็ลำบากติดเกม
ติดเกมมาเลยแม่แม่รู้นานยัง
ติดเกมพนันออนไลน์เนี่ยติดมานานแล้วติดมานานแล้วแต่ไม่คิดว่าเขาอีเป็นรุนแรงถึงขั้นนี้
อืม
นี่ฮะผู้ชมเป็นประเด็นแรกน้องอามก็คือต้องบอกว่าแม่เขาเนี่ยร้องไห้ด้วยนะ
อืม ใช่
คือเสียใจแล้วก็อยากได้ลูกเนี่ยกลับมาเป็นๆคือถ้ายังหนีอยู่หรือว่า ในตัวของไอ้นายเนี่ยมันมีอาวุธมันก็เสี่ยงที่จะถูกวิสามัญไง
อืม
ทีนี้ไปอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชม เป็นประเด็นที่ว่ามันเกี่ยวหรือไม่มันจะเป็นมูลเหตุหรือไม่ต้องบอกว่าไอ้นายเนี่ย มีพฤติกรรมติดพนันออนไลน์อย่างหนักเลยนะคุณผู้ชมและแม่เนี่ยได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า เคยเตือนแล้วเคยห้ามแล้วว่าอย่าไปยุ่งเลยเลิกเถอะปรากฏว่าไอ้นายเนี่ย
อืม
มันก็ยังติดพนันอยู่ทีนี้มันเชื่อมโยงไปที่ว่าแล้วไอ้นายเนี่ยหากมันติดพนันเนี่ย มันจะปล้นทรัพย์น้องสาหรือเปล่า
อ่า
หรือว่ามันต้องการไปทวงเงินหรือว่าไปเอาเงินเขาขอเงินเขาหรือว่าจะเอารถบิ๊กไบค์เนี่ย
อืม
มาจำหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีการเอาทองไปขายใช่ไหม
ใช่มันมีการเอาทองไปขายน้องอามคือเนี่ย
อ่า
มันเป็นมูลเหตุจงใจหรือเปล่าว่ามันไม่ใช่แค่เพียงว่า ไอ้นายเนี่ยไปขอคืนดีน้องสาแต่ปรากฏว่ามันเนี่ยมีการเล่นพนันออนไลน์และติดงอมแงมคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นเหตุให้ว่ามันเนี่ยเอาทองไปจำหรือแม้แต่จะปล้นฆ่าน้องสาเรียกว่าเนี่ยเป็นเหตุที่ต้องบอกว่า
อืม
สะเทือนใจน้องอามแม่เนี่ยก็มีการพูดนะฮะเตือนแล้วก็ร้องไห้เพราะต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยถูกตราหน้าอย่างหนักว่าลูกชายเป็นฆาตกรนะ
ใช่ อืมลูกค้าก็ไม่เข้าร้านเลยเนอะ
เนี่ย
เพราะว่าแม่เนี่ยขายขายของอยู่แถวนั้นนะพี่กาย
อืม ใช่
คนแถวนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับ มันจะกระทบกับครอบครัวเหมือนกันในเรื่องนี้
คือคือ มันกระทบจริงๆนะน้องอามคือมันโดนเหยียดหยามเกียรติคือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าครอบครัวเขาเนี่ยก็
อืม
ไม่รู้เกี่ยวไหมนะไปดูอีกข้อมูลหนึ่งแล้วกันน้องอามต้องบอกว่ามุมนี้
อืม อืม
มันน่าตั้งข้อสังเกตเพราะเพราะน้องเนี่ย
มุมนี้เนี่ยน่าสนใจมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
อืม
คนร้ายเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหม เพราะว่าไอ้จุดที่มีการคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่มีการลงมือเนี่ยนะครับ
อืม
ถามว่าคนในบ้านของตัวของไอ้นายเนี่ย
อืม
อาจจะมีส่วนรู้เห็นอะไรยังไงหรือไม่ มันมีการตั้งข้อสังเกตนะครับผู้ชมครับ
เออ
เนี่ยครับ คือจุดที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าจุดก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นบริเวณห้องพักครับ ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายน้ำชากาแฟนะครับคือบริเวณที่พักของไอ้นาย
อืม อ่า อ่า
ซึ่งมีครอบครัวของไอ้นายเนี่ยพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ห้องพักดังกล่าวนะครับ มีใครอยู่กับไอ้นายนะครับ ที่เป็นผู้ต้องหานะครับ แม่ของมันครับ ก็คือแม่ของไอ้นายนะครับ
อืม
แล้วก็ลูก
อืม
ของนายนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ
อ่า
สี่ห้า ขวบ เป็นลูกกับเมียคนก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็มีพี่สาวพี่เขยนะครับของไอ้นายนะครับ
อืม
ตำรวจจึงเชื่อว่าน่าจะมีคนรู้เห็นอะไรยังไงหรือไม่ ในการปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับ
อืม
ในการจะหามศพเนี่ยพี่กายหามศพของน้องสาเนี่ยนะครับ ไปทิ้งบ่อน้ำบริเวณกุฏิร้างเนี่ยบริเวณท้ายวัดเนี่ยห่างออกไป
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ เมตร
อืม
นะครับ จากบ้านนะ
คือมันน้อยมากคือคือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นกำแพงติดกันอะ
อ่า อืม
และเหตุที่วัดเนี้ยมันร้างเพราะเจ้าอาวาสเนี่ยเขาเสียชีวิตทำให้วัดตรงเนี้ยที่ไปเจอร่างของน้องสาเนี่ยน้องอาม
อืม
มันไม่มีใครอยู่
อืม
และทีนี้มันน่าต้องข้อสังเกตจริงๆเลยว่าคนในบ้านเนี่ย ไม่รู้เลยเหรอ
อืม
ไม่รู้เลยจริงๆเหรอหรือว่ามันทำการด้วยกันเงียบเชียบไปเลยคือมันตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีส่วนร่วมหรือไม่และมันจะมีคนร้ายเนี่ยเพิ่มหรือไม่เพราะต้องบอกว่าจากหุ่นของไอ้นายอะคุณผู้ชมดูรูปนะฮะไอ้นี่คือรูปของไอ้นายต้องบอกว่ามันผอมมากเลยนะ
อืม อืม ใช่
และน้ำหนักเนี่ยคาดว่าไม่เกินหกสิบส่วนน้องสาเนี่ยน้ำหนักเขาอยู่ที่ห้าสิบห้าถึงหกสิบ หกสิบมาเจอหกสิบมันจะเป็นไปได้เหรอ
ใช่ การลากไปน่าจะค่อนข้างยาก ถ้าทำคนเดียว
โอ้โห ทุลักทุเลอ่ะ
อืม และต้องไปจับอุ้มโยนลงบ่ออีก
เออ ใช่
อืม
อืมอันนี้คุณผู้ชม
ทีนี้ ข้อมูลที่น่าสนใจจากคนที่อยู่ในตลาดละแวกนั้นคือตลาดวัดเท้าโคตรนะครับห่างจากบริเวณบ้านของไอ้นายเนี่ยไม่ไกลนะครับ
อืม อืม
เขาบอกว่า
อืม
ห้า มีนาคมเป็นต้นมานะครับ
อ่า
บุคคลคนนี้เนี่ยเขาสังเกตเห็นความผิดปกติในบ้านของไอ้นายครับคุณผู้ชม
อืม
คือแม่ของตัวของไอ้นายเนี่ยนะครับ มีการจุดธูปและตะเกียงไข่เป็ด
อืม อ่า
นี่คือสังเกตว่าแม่ของนายเนี่ยจุดธูปแล้วก็ตะเกียงไข่เป็ด
อืม
ซึ่งไออุปกรณ์เหล่านี้มักจะใช้จุดวางหน้าโลงศพในงานศพทั่วๆไป
อืม
นี่แล้วก็วางหน้าร้านทุกวันเลยนะครับพยานที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาบอกว่าการทำแบบนี้มันคล้ายๆกับการขออโหสิกรรมให้กับศพของน้องสาหรือไม่นะครับ
อืม อืม อ่า
นอกจากนี้เนี่ยในกุฏิร้างพี่กายที่นำศพไปทิ้งในบ่อน้ำเนี่ยครับ พยานคนนี้บอกตนเองเนี่ยไปปัสสาวะตรงนั้นเนี่ย สองถึงสาม
อืม
ครั้งนะ แต่น่าแปลกใจที่ไม่เคยได้กลิ่นเหม็นเลย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าศพเนี่ยอยู่ลึกนะพี่กายนะก้นบ่อ
เหลือเชื่อ ไม่แต่เออแล้วน้องน้องนักข่าวช่องแปดเขามีการพูดอะเนาะแล้วกลิ่นมันก็คุ้งต้องบอกว่าน้องน้องผู้หญิงคนนี้เก่งมากนะของช่องแปดต้องบอกชื่นชมเธอจริงๆนะ
อืม ใช่ใช่ อืม อืมอืม
นี่ก็เป็นอีกมุมนะน้องอาร์มเกี่ยวกับเรื่องบ่อโอ้โหมันบ่อลึกห้าเมตรกับการแบกคนหกสิบโลและตัวเองเนี่ยผอม
ใช่ อืม อืม
แบกได้ไหมคุณผู้ชมก็คิดเอาไปอีกมุมนึงน้องอาร์มวันนี้ก็การเตรียมงานศพของน้องสาก็เริ่มแล้วนะฮะ
อืม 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 ใช่ มีศพเอา มีการนำศพมาตั้งที่วัดแล้วอ่า
อ่า
ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าข้อมูลในคุณผู้ชมครับ
เนี่ย
ที่วัดเนี่ยนะครับ มีการนำ
อ่า
นำร่างของทางน้องสานะครับ มาตั้งเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศลนะครับ
อืม อืม
ปรากฏว่ามันมีข้อมูลที่น่าสนใจคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
อ่า
คือสิ่งลี้ลับความเชื่ออะไรต่างๆในวันที่เจอร่างของน้องสานะครับ คือคุณลุงคนนี้คือคุณลุงสุเทพครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงนามนครศรีธรรมราช
อืม เออ เออ ครับ
ปรากฏว่าเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวน่าสนใจครับ ก็บอกว่ามีคุณหมอนะครับ ซึ่งเป็นคุณหมอท่านนี้เนี่ยเป็นคุณหมอที่ชันสูตรพลิกศพร่างของน้องสาในวันที่เจอร่าง
อืม อืม
นะครับ เป็นข้อมูลที่คุณหมอเนี่ยบอกกับคุณลุงเล่าให้คุณลุงฟังบอกว่าคุณหมอคนนี้ครับมีการใช้กล้องเนี่ยบันทึกภาพ
อืม
ร่างของน้องสาเนี่ยอย่างละเอียดทุกขั้นตอน
อืม
ปรากฏว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บต้องการจะเปิดภาพดูพี่กาย กล้องเปิดไม่ได้
อ้าว
พยายามเปิดกล้องดูหลายครั้งเพื่อจะเช็คภาพแต่เปิดไม่ได้
อ่า
เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ครับ คุณหมอคนนี้ เก็บภาพมาแล้วมาเปิดที่โรงพยาบาลเปิดได้ตามปกติอันนี้เป็นความเชื่อนะ
อืม อืมอ่าอ่า
คุณลุงบอกว่าจากประสบการณ์ที่ทำงานมาเนี่ยนะครับและจากที่ตามข่าวของน้องสาเนี่ยเชื่อว่าน้องสาเนี่ยดวงวิญญาณของน้องสาเนี่ย
อืม
รักสวยรักงาม ไม่อยากให้ใครเนี่ยเห็นสภาพศพที่ไม่น่าดูหรือเปล่านะครับลองไปฟังเสียงคุณลุงครับ
อืม อ่า
เมื่อวานเนี้ยถ่ายรูปไปถ่ายถ่ายไปแล้วก็ จะเปิดดูตั้งแต่ทำนองนี้จะเปิดดูมันก็เปิดไม่ติด พอเปิดไม่ติดพอกลับมาเขาก็เปิดดูก็ติด แล้วทีนี้ถ้าทางวิทยาศาสตร์มันเป็นสิ่งลี้ลับอะไรนี้เรามันวิทยาศาสตร์เขาฟันธงแน่ว่าเป็นการบังเอิญ แต่สิ่งเหล่านี้มันมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ด้วยสิ่งลี้ลับก็ได้เราก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้
นี่ฮะก็เป็นเสียงของคุณลุงมูลนิธินะฮะใต้เต็กตึงต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมก็มันก็น่าขนลุกนะน้องอาม
อืม
ทีนี้ไปอีกมุมหนึ่งเป็นคุณเอนะฮะนามสมมุติคุณผู้ชมได้มีการออกมาพูดกับทีมข่าวเรานะฮะว่า ตนเนี่ยไม่ใช่แฟนนะคือไม่ใช่แฟนใหม่แต่เพียงแค่ว่าคุยคุยกันเป็นเพื่อนกันมีการกินข้าวด้วยกัน
อืม
มันมีท่อนหนึ่งที่ต้องบอกว่า อันนี้เห็นด้วยกับคุณเอนะฮะว่าถ้าคนเราเนี่ยมันโหดเหี้ยมหรือว่าอำมหิตขนาดนี้เนี่ย มันก็ควรที่จะประหารชีวิตซะ
อืม
หรือก็มีการเตือนนะฮะว่าอยากให้ไอ้นายเนี่ยมามอบตัวซะเพราะถ้าไม่มอบตัวเนี่ยเรื่องเลยเถิดไปเนี่ยอาจจะถูกวิสามัญได้เอาเราลองไปฟังเสียงดูครับสั้นๆนะ
บอกว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่กันนะให้มามอบตัว ถ้าว่าไม่ถ้าว่าไม่มอบตัวเดี๋ยวจะนักว่านี้
อืม
ให้มามอบตัวเดี๋ยวไปทำเขาขนาดนั้นนะ ถ้าอีเอาของอีเอาทองเอาตังค์ใช้ไม่เอาไปเลยใช้ต้องฆ่าเขาใช้ไม่ปล่อยเขาออกมาทำงาน
อืม อืม
นะ
ซึ่งนี่ถ้าเกิดตำรวจจับได้หรือว่ามันนำหมอบตัวนี่ถ้าเขาจะมาข้อมาซบนี่เราเรามีความคิดเห็นยังไงมั้ง
อันนั้นตรง ตรงให้เป็นทางญาติว่าให้ทางญาติทางญาติว่า
อืมคือ ไม่อยากให้เข้ามาข้องเกี่ยวแล้วนะ
ใช่ไม่อยากให้เขาเขาเดียวบอกอีตูมัน
เพราะว่าอาจจะรับไม่ได้
พอสิ่งพอสิ่งที่มันทำมากันที่ว่า เขา โยนลงไปในโปรนะคือมันมันไม่ใช่คนนะ
อืม มโนเยี่ยมมากเกินนะ
มันต้องเยี่ยมมาก และนี่ต้องให้เป็นญาติต้องให้เป็นญาติเลยว่าเขาอยู่นี่
ในส่วนการดีนี่เราอยากให้มันรับโทษยังยังไงมั้ง
ต้องเอาไว้ถึงที่สุดเอาไว้ถึงที่สุด
เป็นไม่ได้ก็ชีวิต
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
นี่นะครับผู้ชมครับขณะที่บรรยากาศนะครับในจุดเกิดเหตุที่มีการพบร่างของน้องสาคือบริเวณวัดนะครับท้ายวัดและตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตลาดสดนะพี่กายนะ
อ่า อืม อืม
พ่อค้าแม่ค้าตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับมีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับบอกว่าจากเหตุการณ์ที่ไอ้ฆาตกรรมโหดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่ะ อืม
ยังคงผวาอยู่เลยนะเออนะครับ
อืม คือกลัว
มีการบอกเล่านะครับผู้ชมครับว่าไอ้จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นกุฏิร้างของพระสงฆ์รูปหนึ่งครับที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานประกอบกับกุฏิเนี่ยมีสภาพเก่าทรุดโทรมมากครับ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าวาดวัดเนี่ยนะครับมีการว่าจ้างให้มาทุบทำลายนะครับแต่ปรากฏว่ามันยังทุบไม่เสร็จดีนะครับ
อืม อ่า
แม่ค้าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับมามุงดูเหตุการณ์ใช่ไหมแล้วก็มาดูสถานที่เกิดเหตุเนี่ย
ถูกเยอะมาก มาเป็นร้อยอ่ะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกขายของดีมากเลย
เออจากแบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเงียบเลย
เออ ใช่แต่ก่อนเงียบนี่ก็เลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ายังรู้สึกตกใจอยู่นะ
อืม อืม
เพราะเท่าที่เคยสัมผัสรู้จักกับไอ้นายนะครับผู้ต้องหารายนี้เนี่ยไม่เคยเห็นมันมีพฤติกรรมอะไรที่รุนแรงพี่กาย
ก็คือดูเป็นเด็กขรึมๆเงียบๆอืม
อ่าใช่ไม่น่าเชื่อว่าจะลงมือนะ
ใช่ใช่
ลงมือก่อเหตุโหดเหี้ยมได้ขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเดี๋ยวคงต้องติดตามนะครับน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับในการที่จะไล่ล่าติดตามจับกุมตัวของไอ้นายนะครับก็หวังว่าจะมอบตัวนะ
อืม เอออ่า อืม
ต่อสู้คดีนะครับเพื่อที่จะเอ่อเข้าสู่กระบวนการน่ะ
กลัวอย่างเดียวน้องอามกลัวเขาจะทำตัวเองอะ
นั่นน่ะสินะครับ
เพราะต้องบอกว่าตอนนี้มันกดดันหนักนะสังคมก็ตราหน้าแม่ก็ลำบาก
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าใช้ชีวิตลำบากและตอนนี้โอ้โหแม่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตอีกว่า
อืม
ช่วยลูกชายหรือเปล่าเพราะแกเนี่ยมีการเหมือนทำพิธีอโหสิกรรมความความเชื่อหรือว่าอาจจะเป็น
อืม อืมอืม
เรื่องราวที่แกทำปกติแล้วหรือเปล่านั่นเองน้องอาม
อ่า